เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกมบันทึกลับสามก๊กนะฮะได้เวลาอำลา ไอ ดี จ๊กก๊กของเรากันแล้วนะครับผมหลังจากที่เล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดกันเลยทีเดียวนะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าพี่ขาย ไอ ดี นี้ทำไมนะครับผมก็ไปติดตามคลิปวิดีโอก่อนหน้าได้นะฮะเพราะว่าพี่ได้ทำการซื้อ ไอ ดี ตัวละครพลังหมื่นล้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันเลยนะฮะกับตัวนี้นะตัวของผมเนี่ยมันเป็นตัวอันดับสองเนาะส่วนตัวของพี่แจ็คเนี่ยเขาอยู่อันดับหนึ่งซึ่งเขาไปเล่น เกี่ยวกับหุ้นนี่แหละครับผมพวกเหรียญบิตคอยน์เหรียญอีธีเรียมอะไรเงี้ยเนาะเขาไม่มีเวลาเล่นเขาก็เลยมาขายให้ผมนะครับผม ผมก็เลย ซื้อไว้แล้วก็ ไอ ดี เนี้ยก็เลยต้องมาขายนะครับผมเนาะอ่าก็เลยต้องมาขายเพราะว่าเล่นสองตัวไปมันก็ไม่เก่งอยู่ดีนะครับผมเนาะส่วนคนที่ทักมาบอกครับผมพี่เมื่อไหร่จะเปลี่ยนไมค์น้อง donate มาสิครับผม ไมค์อันหนึ่งสองสามพันบาท donate มาดิถึงพี่จะมีตังไปซื้อ ไอ ดี มีตังเติมเกมแบบ สี่ห้าหมื่นหกหมื่นอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าเรื่องไมค์เนี่ยคือมันก็ฟังได้นึกออกไหมมันก็ฟังได้นะฮะ มันไม่จำเป็นต้องไปเสียตังค์กูจะไปเสียตังค์ทำไมแบบสามพันสี่พันเงี้ยนึกออกปะเออมันก็ฟังกันได้อยู่นะครับผมเนาะถ้าเกิดว่าอยากให้พี่เปลี่ยนก็ donate มาให้พี่ได้นะครับผมมาเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนให้เลยทันทีทันใดนะอ่ะเข้าสปอนเซอร์กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมใครสนใจอยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ แอดไปเลยนะครับผมที่แอด Powerpay นะครับผมทาง ไลน์ แอดนะส่วนนะครับผมใครสะดวกทาง Facebook ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม พอแอดไปแล้วนะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้กดที่ลิงก์ go to shop ไปเลยนะครับผมกดที่ลิงก์แล้วให้ทำการเลือกเกมที่ท่านต้องการจะเติมนะฮะมีหลากหลายเกมเลยอย่างเราจะเติมสามก๊กเราก็กดที่เกมสามก๊กนะฮะหลังจากนั้นให้ทำการนะฮะเลือกแพ็กเกจที่เราต้องการจะเติมแล้วก็ให้ทำการเลือกนะฮะราคาเนาะแล้วเพิ่มใส่ในรถเข็นฮะกดขวามือบนลงมานะครับผมจะได้หน้าต่างแบบนี้นะฮะซองอ่าช่องเนาะสนับสนุนนะฮะ เลือกสตรีมเมอร์กรุณาใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่เรียบร้อยแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมคุณเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเนาะซึ่งหลายๆคนก็ไปอุดหนุนกันแล้วอันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมทุกคนทุกท่านกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็กดยืนยันคำสั่งซื้อจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะฮะให้ทำการแคปสลิปโอนเงินนะฮะส่งให้แอดมินดูนะครับผมเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราได้ทำการโอนเงินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องออกจากเกมนะเดี๋ยวแอดมินเขาจะทักมาบอกว่ากำลังเข้าสู่ระบบเราค่อยออกจากเกมนะครับผมอ่ะ ราคาหน้า rate ปัจจุบันตอนนี้นะฮะ สามพัน บาทเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะฮะใครอยากซื้อแบบว่าราคาถูกๆเนาะซื้อ สามพัน สิบ ครั้งเนี่ยเราประหยัดอะครั้งละสามร้อยสิบครั้งเราก็ประหยัด สามพัน เลยนะเพื่อนๆอ่าอย่าลืมไปสนับสนุนกันด้วยไม่ว่าจะแพ็คเล็กแพ็คใหญ่นะฮะก็คุ้มทุกราคาแน่นอนนะครับผมไป เปิดให้บริการแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสามเอาใจสายนอนดึกนะฮะลืมบอกไปเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี ที่เราจะทำการขายกันดีกว่า อันนี้ผมต้องบอกกันก่อนเลยว่า ไอ ดี เนี้ยที่ผมจะขาย หนึ่งหมื่น บาทอ่ะ หลายๆคนในกลุ่มบอกว่าเอ้ยราคาแค่ตัวแค่นี้ขายหมื่นนึงเลยเหรอในกลุ่มมันขายถูกกว่าอีกนู่นนั่นนี่ก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าคนที่จะขายกับคนที่จะซื้อความรู้สึกมันต่างกันคือ ไอ ดี เนี้ยกูเติมไป ห้าหกหมื่น ให้กูไปขาย ห้าพัน หกพัน อย่างเงี้ยกูก็ไม่ขายหรอกไอ้เหี้ยคือ ถ้าจะขาย ห้าพัน หกพัน อ่ะรอตังสปอนเซอร์ดีกว่าเดือนเดียวเนี่ยคือคืนทุนกูแล้ว นึกออกไหมคือปล่อย ไอ ดี โง่ๆปล่อยทิ้งไว้ได้เลยอ่ะนึกออกปะ ไม่จำเป็นต้องขายถ้าอย่างนั้นนะครับผมผมก็เลยตั้งไว้หมื่นหนึ่งส่วนคนที่จะมาซื้อนะครับผม คนที่จะมาผ่อนผมไม่ลดนะคือมีคนทักมาประมาณ สี่ห้า คนละนะฮะมีคนทักมา สี่ห้า คนละ บอกว่าเอ้ยพี่ผมผ่อนได้ไหมผ่อนได้นะฮะสองงวดเนาะ อาจจะสิบห้าวันทีหรือว่าต้นเดือนทีนึงแล้วก็อ่าสิ้นเดือนทีนึงแต่ว่า จ่ายครบถึงจะเอา ไอ ดี ไปได้นะให้ผ่อนได้จ่ายครบถึงจะเอา ไอ ดี ไปได้ ถามว่าเพราะอะไรถึงต้องทำอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี ของผมมันเป็น ไอ ดี สะอาดนะฮะไม่ได้ผูกกับอะไรใดๆทั้งสิ้นอ่าไม่ได้ผูกกับอะไรใดๆทั้งสิ้นนึกออกไหมเบอร์ก็ไม่ได้ผูกเฟซ Gmail อะไรพวกเนี้ย ทวิตอะไรเงี้ยไม่ได้ผูกอะไรสักอย่างเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า เขาจ่ายให้ผม ห้าพัน ปุ๊บแล้วผมให้ ไอ ดี เข้าไปเล่นเลยเนี่ย ถ้าเขาเปลี่ยน ไอ ดี ปุ๊บเนี่ยคือผมจะไม่ได้อ่าเขาเรียกว่าไงไม่ได้เงินส่วนที่เหลือนะฮะแล้วผมจะไม่สามารถดึง ไอ ดี คืนได้ด้วยเพราะว่าผมไม่ได้ผูกกับอะไรเลยนะครับผมเนาะ อ่าก็ให้เข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผม ส่วนคนที่ถามว่าเอ้ยพี่เอาเฟซส่วนตัวเอาอะไรมาแอดหน่อยได้ไหมผมจะได้ไว้ใจมั่นใจคือมึงไม่ต้องโดนโดนโกงอ่ะไม่ต้องกลัวโดนโกงอ่ะขนาด ไอ ดี Dot Coin อ่ะ ไอ ดี พี่โอมอ่ะ ตัวละครครึ่งล้านอ่ะตัวห้าแสนอ่ะกูยังไม่ไปแฮ็กไปอะไรเขาเลยนึกออกไหมคือกูมาโกงกับเงินหมื่นเดียวเนี่ยมันก็ไม่คุ้มนะฮะแล้วอีกอย่างนึงถ้าเราโกงไปปุ๊บอ่าเสียชื่อเสียงสปอนซงสปอนเซอร์หายมันก็ไม่คุ้มนึกออกไหมคือไม่ต้องมายุ่งยุ่งยากกับชีวิตส่วนตัวเพราะว่า หลายหลายๆคนอ่ะที่ไม่ได้ทำอ่าแบบเป็นสตรีมเมอร์ตรงเนี้ยไม่ได้ทำงานอยู่ตรงเนี้ยอาจจะยังไม่รู้หรอกแต่คนที่ทำงานเป็นสตรีมเมอร์อยู่แล้วเขาจะรู้ว่าถ้าเราให้เฟซส่วนตัวใครไปหรืออะไรใครไปเนี่ย อาจจะเอาไปโดนปลอมเฟซหรือว่าอาจจะเอาไปโดนก่อกวนแบบมาคอมเมนต์กวนตีนนู่นนั่นนี่แล้วเราต้องแบบว่ามาไล่บล็อกไล่แบนอะไรเงี้ยเสือกชีวิตส่วนตัวอะไรเงี้ยนึกออกไหมปัญหามันจะตามมาหลายอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไว้ใจกันนะฮะก็ค่อยซื้อละกันเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าเรื่องความไว้วางใจแล้วก็เรื่องการรับประกัน ไอ ดี เนี่ยผมให้เต็มล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับผมอ่ะ ไป เราพูดพร่ำกันมาเยอะละเดี๋ยวเราเข้าไปดู ไอ ดี กันก่อนดีกว่านะครับผม ไอ ดี ที่คุ้นเคยกันนะฮะ ไอ ดี นี้ที่ผมปล่อยไปเนาะส่วนคนที่จะซื้อสดนะคนที่จะซื้อสดผมสามารถลดให้ได้
เงามายายักษา กระบี่คู่ชิงวิญญาณ
นะฮะ ผมตั้งไว้ หนึ่งหมื่น เนี่ยคือไม่ได้ไม่ได้จะขาย หนึ่งหมื่น นะคือสามารถลดราคาได้ถ้าจะซื้อสดแต่ถ้าเกิดว่าซื้อแบบผ่อนนะผ่อนสองงวดนะครับผมทำยังไงก็ได้ให้จบภายในเดือนเดียวนะอ่าผมให้ผ่อนได้แต่ผมจะไม่ลดราคาแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะตัวแรกของผมนะครับผมเป็นอ่าของทองหมดเลยนะผมแล้วก็เป็นลูชีเนาะอันที่สองนะผมอุ๋ยซีนะครับผมใส่ skin เรียบร้อยนะครับผมใส่ของทองหมดเลยส่วนหัวเนี่ยใกล้จะครบแล้วนะฮะมีเจ็ดสิบกว่าชิ้นแล้วนะขาดอีกประมาณอ่าห้าชิ้นสี่ห้าชิ้นก็ทำหัวทองได้แล้วนะฮะก็จะเป็นทองทั้งเซตนะฮะแล้วก็ใส่พันเลนจันทร์นะครับผม
โจโฉ
อ่าม้าเฉียวนะผมใส่ skin เรียบร้อยนะครับผมของทองหมดเลยนะฮะแล้วก็ทวนกระบี่สี่ดาวนะฮะ
ให้ท่าน มีเพียงความเดียว
อีกอันนึงนะครับผมก็คือเล่าปีนะฮะเล่าปีนี่ก็หกดาวนะฮะพวกนี้หกดาวหมดเลยนะอ่าใส่ทวนอสรพิษสามดาวนะครับผมอันนี้เป็นของแดงหมดเลยขงเบ้งนะครับผมใส่หน้าไม้ของเบ้งเนี่ยก็ใกล้จะขึ้นเจ็ดดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะใส่ของแดงหมดเลยนะครับผม
ที่จะสยบใจราษฎรได้ คนเราเป็นผู้นำ แต่มีปณิธานที่ชัดแจ้ง ต้องนิ่งสงบจึงจะเข้าถึงแก่นแท้สรรพสิ่ง
แล้วก็กวนอูนะฮะกวนอูนี่เป็นตัวมาใหม่เนาะก็คืออ่ายังหนึ่งดาวอยู่นะครับผมแล้วก็อ่าพัดขนนกเนี่ยก็ใกล้จะขึ้นเจ็ดดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดูได้จากตรงนี้เลยนะนี่นะฮะใกล้จะขึ้นเจ็ดดาวแล้วนะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็นหน้าไม้นะก็ใกล้จะขึ้นแล้วเหมือนกันนะ
ข้าจะดูซิว่าพวกเจ้าจะขายชีวิตเหมือนพวกนั้นไหม ข้าจะดูซิว่าพวกเจ้าจะขายชีวิตเหมือนพวกนั้นไหม
แล้วเราไปดูเศษดาวกันนะครับผมที่จะทำให้ขึ้นอ่าเป็นเจ็ดดาวเนาะตัวแรกนะผมอุยซีเนาะขาดเก้าสิบสองเศษนะอ่าไม่ใช่สิมีเก้าสิบสองเศษนะครับผมขาดอีกสองร้อยกับอีกแปดเศษนะฮะสองร้อยแปดเศษขึ้นเจ็ดดาวนะฮะคือถ้าเกิดว่ากิจหน้ากิจหน้าถ้าเกิดว่าคุณเติมอ่ะเอาไปแล้วไปเติมนะคือคุณสามารถทำม้าเฉียวกับอุยซีอ่ะขึ้นเจ็ดดาวได้เลยสองตัวนะฮะไม่แล้วแต่คุณเลือกอ่ะอย่างเล่าปีเหมือนกันคุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะเอาเล่าปีกับม้าเฉียวขึ้นเจ็ดดาวหรือว่าคุณจะเอาอุยซีกับม้าเฉียวขึ้นเจ็ดดาวนะครับผมเพราะว่าเศษเนี่ยผมผมทำเอาไว้ละนะฮะส่วนไอตัวเนี้ยอีกยาวไกลนะฮะจูกัดเหลียงมันเป็นตัวเจนใหม่เนาะมันเพิ่งมานะครับผมอย่างตัวพี่แจ็คที่ผมซื้อมาเนี่ยของของเขาอะซูนฮกก็ยังสี่ดาวอยู่เลยนะแต่ว่าจูกัดเหลียงของผมอะผมทำขึ้นห้าดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะอ่า
จดจำไว้ชั่วชีวิต ว่าต้องใช้คุณธรรมพิชิตใจคน
แล้วก็เดี๋ยวรอเลเวลร้อยสิบนะครับผมเลเวลร้อยสิบเดี๋ยวมาเลื่อนขั้น
เงามายายักษา
จากบวกสิบนะให้ขึ้นเป็นบวกสิบเอ็ดนะครับผมได้ทำของไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมเดี๋ยวรอเลเวลร้อยสิบปุ๊บเนี่ยอีกเลเวลเดียวเนี่ยคือเลื่อนขั้นได้เลยนะครับผมเลื่อนขั้นเสร็จปุ๊บนะครับ
กระบี่คู่ชิงวิญญาณ
นกกลไกจะพาข้าบินไปสู่ท้องฟ้าคราม
ผมจาก พลังตอนนี้ อ่า หกพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง นะครับผมเลื่อนขั้นเนี่ยน่าจะประมาณหก หกพันสี่ร้อยเกือบ หกพันห้าร้อย แล้วก็เดี๋ยวใส่สัตว์เทพตัวสุดท้ายด้วยนะฮะเดี๋ยวใส่สัตว์เทพด้วยนะฮะก็ ขึ้น หกพันห้าร้อย เกิน หกพันห้าร้อย แน่นอนนะครับผมเกิน หกพันห้าร้อย แน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวไปดูสัตว์เทพกันก่อนนะ สัตว์เทพก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมมีอ่าแรดสถานพิภพสี่ดาวนะพยัคฆ์เพลิงสี่ดาวแล้วก็นกชิงหลวนเส้นหมูนะฮะสองดาวนะอันนี้ก็คือสร้างโล่อมตะแล้วนะฮะมีโอกาสสร้างโล่อมตะแล้วนะครับผมนกกลไกเจ็ดดาววัวกลไกเจ็ดดาวนะครับ แล้วก็ไปดู skill ทองกันนะ skill ท่าผสานทองเนาะก็จะมีอยู่สาม skill ด้วยกันนะครับผมภูตมารคำรามสองดาวนะฮะแล้วก็ผีเสื้อเงาจันทร์เนี่ยขาดอีกสี่สิบเศษนะฮะสี่สิบเศษเนี่ยสามารถทำขึ้นสองดาวได้แล้วนะครับผมแล้วก็ เทพหาไร้เทียมทานเนาะหนึ่งดาวนะครับผมตอนนี้ skill ทองสาม skill นะฮะ ลงตู้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าส่วน skill ย่ำกีบโลหะกับ อ่าช่วยปวงชนเนี่ยอัพห้าดาวเรียบร้อยแล้วนะฮะทั้งสอง skill เลยนะครับผมใครที่อยากอ่าเด้งหลอดความโกรธเนาะก็เอาย่ำกีบโลหะมาใส่ได้นะครับผมตัวนี้ตบกับตัวละครแบบสองสามร้อยสี่ร้อยนะฮะห่างกันแบบสามสี่ร้อยล้านได้สบายเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่อยากดูคลิปวิดีโอที่ผมเอาตัวจกตัวนี้ไปต่อสู้นะฮะก็สามารถย้อนดูคลิปวิดีโอเก่าๆได้เลยเพราะว่าผมทำไว้เยอะมากนะครับผมทำไว้เยอะมากเลยเนาะ ส่วนแบบภาพนะฮะ พวกชะตาดาวนะฮะก็ทำไว้แล้วนะครับผมถึง สามพันหนึ่ง เนาะ แล้วก็มีชะตาดาวสีทองเยอะมากเลยนะเพื่อนๆมีชะตาชะตาดาวสีทองที่ผมทำไว้เยอะมากเลยนะครับที่เปิดไปแล้วก็เนี่ยฮะเล่าปี นะฮะลกซุนนะฮะเนี่ยเล่าปีเนี่ยผมทำไว้หมดแล้วนะครับกำเหลงเนี่ยนะฮะ ส่วนอันแรกก็เปิดทองไว้เยอะเหมือนกันนะฮะนี่เลย นี่ฮะเล่าปีนะฮะเล่าปีเนี่ยผมได้โคตรบ่อยนะ แล้วมันยังเหลืออีกนะเพื่อนๆเนี่ยผมยังเหลือของกุยแกที่ยังไม่ได้เปิดด้วยแล้วก็ยังเหลือของอ่าเสี่ยวเกี้ยวนะฮะก็ยังไม่ได้เปิดนะครับผมเนาะ สีทองเนี่ยได้ได้เยอะเลยตัวนี้ค่อนข้างดวงดีนะฮะ แบบภาพเนาะเดี๋ยวไปดูแบบภาพกัน อ่าอันนี้ไม่ใช่ดินี่แปลงร่างแปลงร่างยังไม่มีใบนะฮะแปลงร่างยังไม่มี นี่นะฮะแบบภาพตรงนี้ แบบภาพเนี่ยเปิดขึ้นมา ยี่สิบสองจุดเก้า เค แล้วนะครับผม ยี่สิบสองจุดเก้า เค แล้วนะ ส่วนตัวทองตัวนี้มีประมาณสิบกว่าตัวนะครับผมมีสิบกว่าตัวนะครับสำหรับแม่ทัพทอง เดี๋ยวเราไปนับกันดูเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะอันนี้ไม่ไม่รวมตัวหลักนะห้าละ วิซีชายหาดสองดาวนะหกตัว เจ็ดตัวแปดตัวเก้าตัวสิบตัวสิบเอ็ดตัวนะครับผมมีตัวทองสิบเอ็ดตัวนะฮะแล้วก็อ่า ทำ ของจกเนาะของจกเนี่ยตัวแดงเป็นเจ็ดดาวหมดแล้วนะครับผมตัวแดงเป็นเจ็ดดาวหมดแล้ว นี่นะฮะเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะครับผมตัวแดงเนี่ยเจ็ดดาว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 นะครับอันนี้ก็เจ็ดดาวเจ็ดดาวเนาะที่เหลือเนี่ยผมผมเริ่มไล่ทำของสายวุยก๊กแล้วนะฮะเนี่ยห้าดาวนะฮะ เนี่ยเริ่มไล่ทำห้าดาวห้าดาวมาแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมแล้วก็ส่วนอ่าปีกเนาะเป็นปีกขั้นหกนะครับผมเป็นปีกขั้นหกเนี่ยแล้วก็ใกล้จะขึ้นขั้นเจ็ดแล้วนะครับเพื่อนๆใกล้จะขึ้นขั้นเจ็ดแล้วนะมาดูตรงปีกได้นะครับ ตรงสวมใส่แล้วก็ปีกเนาะ นี่นะฮะเป็นเป็นปีกขั้นหกอยู่นะครับผมปีกขั้นหกอยู่ช่วงแรกอยู่นะครับผมเนาะ แล้วก็มีกล่องนะฮะกล่อง อีกสองกล่องนะครับผม รอบหน้าเติมอีกแค่ประมาณพันกว่าบาทนะฮะสามารถเลื่อนขั้นได้เลยเนี่ยผมผมมีอยู่สองอันละนะฮะ รอบหน้าเติมอีกรอบหนึ่งก็คือเลื่อนขั้นได้เลย เข้ามาดูตรงอ่าสังกาใต้ล่านะฮะรอบนี้ผมก็เติมไปแล้วนะครับผมในเซิร์ฟเนี่ยในเซิร์ฟเติมไม่หนักนะครับผมในเซิร์ฟนี้เติมไม่หนักเนาะนี่นะครับ เห็นไหมรอบนี้เราก็ได้อันดับหนึ่งนะครับ ก็ใช้แค่เก้าร้อยกว่าแต้มแค่นั้นเองเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาบอกนะฮะว่าทำไมถึงถึงขายที่ผมบอกไปต้นคลิปแล้วเนาะก็คือ ผมเนี่ยเล่นคนเดียวไม่ไหวด้วยแล้วก็ผมอยากให้คนที่มีทุนหน่อยเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผมซึ่งพลังเนี่ย ประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านเนี่ยคือถ้าเป็นคนเติมจริงๆแล้วแบบเติมเอากิจปีกนะ ห่างกับผมแค่ประมาณ สามพัน สี่พันห้าร้อย ล้านเนี่ย เติมแป๊บเดียวฮะเติมกิจปีกแป๊บเดียวก็แซงผมแล้วอย่างที่รู้ๆตอนนี้ผมเก็บเงินซื้อการ์ดจอซึ่งผมแทบจะไม่ได้เติมเลยแล้วผมไปซื้อ ไอ ดี ตัวนี้มาปุ๊บเนี่ย ไอ ดี ตัวนี้ผมก็ต้องปล่อยเพราะว่าถ้าไปเติมสอง ไอ ดี มันก็จะไม่เก่งผมอ่ะอ่าถ้าซื้อ ไอ ดี ตัวนี้ไปปุ๊บอ่ะผมซื้อมาแล้วซึ่งซื้อมาแล้วนะซื้อ ไอ ดี ตัวนี้มาปุ๊บก็คือผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปเติมกิจปีกแล้วนึกออกไหมผมสามารถไปเติมกิจแฟชั่นทองแล้วเล่นได้ยาวๆเลยนะครับผมซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ยถ้าขายไม่ออกในกรณีที่ขายไม่ออกนะถามว่าผมจะมีลดราคาลงมาไหม มันมีลดราคานะมันมีลดราคาอยู่แล้วถ้ามันขายไม่ออกจริงๆนะมันมีลดราคาลงมาอยู่แล้วแต่ว่าพลังอ่ะมันจะช้านะครับผมพลังมันจะช้าแต่ถ้าให้ขาย ห้าหกพัน แน่นอนว่าผมไม่ขายนะครับผมแน่นอนว่าผมไม่ขายผมจะเอาไว้ทำคลิปนะฮะเรื่อยๆดีกว่านะครับผมอาจจะดองป้ายแล้วก็ทำให้กวนอูมันขึ้นห้าดาวอะไรเงี้ยนะ ก็จะไม่ขายนะครับเพราะว่า เงินเงินประมาณ ห้าหกพัน อะไรเงี้ยคือมันไม่ถึงเงินสปอนเซอร์ผมด้วยซ้ำอะนึกออกไหม เดือนเดียวผมก็หาได้แล้วอะแต่ที่ผมอยากขายเพราะว่าอยากขายแล้วเอาไปทำตัวใหม่แล้วก็ไปซื้อการ์ดจอด้วยแค่นั้นแหละนะครับผมแค่นั้นแหละ อ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันมันไม่มีอะไรให้ดูหรอกตัวนี้ของผมทำคลิปวิดีโอมายาวนานมากเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะรู้หมดแล้วอะว่าเออข้างในมันมีอะไรบ้างแล้วก็ผมอัปเกรดตัวละครตัวนี้ยังไงบ้างนะฮะ แล้วตัวละครตัวนี้เนี่ยผมเติมไปประมาณเกินครึ่งแสนด้วยนะครับผมเนาะใครสนใจก็สามารถ แอดมาถามกันได้นะครับผมทาง ไลน์ แอดนะครับผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ด้านล่างนะฮะหรือว่าจะทักมาทางแฟนเพจนะฮะชื่อเดียวกับชื่อช่องเลยนะครับผมสามารถทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับผมส่วนนะครับผมคนที่จองไว้เนาะใครที่จองแล้วโอนมัดจำมานะฮะ ถ้าถึงเวลาแล้วคุณ บอกว่าเอ้ยพี่ผมขอไม่เอานะอะไรเงี้ยมัดจำต้องโดนยึดนะคือคุณมาแบบว่าอ่า โอนมาก่อนก็จริงนึกออกไหมโอนมาก่อนก็จริงแต่ถึงเวลาเฮ้ยผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่เอาละอะไรเงี้ยมันเสียเวลาการขายของผมนะครับผม ผมจะ ทำการยึดไปเลยนะมัดจำนะถ้าเกิดว่าใครจะซื้อก็คิดดีๆแล้วกันสำหรับคนที่จะผ่อนนะแต่คนที่จะซื้อสดเนี่ยก็ทักมาได้เลยส่วนเรื่องการฝากขาย ไอ ดี นะครับผมผมฝากขายนะคลิปละสามร้อยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเอ้ยทำไมมึงฝากขายแพงจังวะโอ้โหไอ้ห่ากูทำคลิปมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วไอ้ช่องเนี้ยคือมันเป็นนึกออกไหมว่าเราทำทางสตรีมเมอร์มันคือช่องทางการหาเงินของเรานะเว้ยมันเหมือนการทำงานของผมเลยเว้ยตอนที่ผม ไอ้ทำคลิปอยู่ทุกวันเนี้ยนึกออกไหมคือผมทำแล้วได้ตังค์นะผมทำแล้วได้ได้ตังค์นะผมถึงทำเนี่ยแล้วทุกวันเนี้ยผมไม่ได้ stream ด้วยซึ่งถ้าไม่ stream เนี่ยก็คือเราก็ไม่ได้ donate นึกออกไหมไม่ได้รับ donate นะฮะ หนึ่งอ่าเขาเรียกว่าสามร้อยเนาะสามร้อยเนี่ยยอดวิวต่อคลิปผมอะประมาณ สองพัน up อยู่แล้วนะต่อคลิปเนี่ย สองพัน up อยู่แล้ว คุณเสียเงินหนึ่งบาทเนี่ยต่อคนดูประมาณ สามสี่ คนนะสามร้อยบาทเนี่ยคุณก็จะได้คนดูไปหลักพันอะหลายพันอะคนที่จะเข้าถึงข้อมูลอ่า ข้อมูลการ ดูตัวละครของคุณอะเออแล้วถ้าเกิดว่าเขาให้ความสนใจเดี๋ยวเขาจะทักเขาจะติดต่อคุณไปเองนะ เดี๋ยวเรื่องการฝากขาย ไอ ดี ค่อยค่อยค่อยอีก อีกคลิปนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยบอกอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากฝากขาย ไอ ดี ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมอ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผม แล้วอย่าลืมนะฮะไปสนับสนุนสปอนเซอร์ของเรากันด้วยสำหรับ Powerpay นะครับใครสนับสนุนแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม